สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริพานเพื่อนมาอัปเดต ต้นกล้า หอมเปย์ต้นกล้าผักชีเนาะ นี่พอฝนหลังฝนตกนั้นเพื่อนนะ ดู ต้นกล้าขึ้นเยอะเลย นะโตแล้วนั้นเพื่อนนะแตกใบที่3ที่4ออกมาแล้วนะคะเนี่ยนี่ นะ อันนี้น่าจะขยายพันธุ์ได้แล้วนะเพื่อนนะ รอดแล้วนะคะ รอดจาก น้องหอยเนาะ นี่ต้นแม่ อยู่นี่นะคะ พี่สิริก็ปล่อยให้เป็นดอกอีก เพื่อที่เขาจะได้ ขยายต่อเยอะๆนะ นี่ ผักชีใบยาวเนาะผักชีฝรั่ง นะ คนไทยเรียกผักชีฝรั่ง แต่คน อีสานเรียกว่าหอมเปนะคะนี่หอมเป งามนะจ๊ะ นี่คือต้นกล้าเนาะ ต้นกล้าที่พี่สิริเอาเมล็ดพันธุ์มาโรย นี่ นี่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะนี่คือต้นกล้าของเขา เกิดเยอะอยู่นะนี่ โอ้ย มีเยอะค่ะเพื่อนนี่ ก็โรยๆลงไปนะคะโรยๆลงไปก็เกิด รอดแล้วนะเนี่ย รอดแล้วเพื่อน รอดแล้วนะคะหอมเปรย์ โอ้ยได้เยอะอยู่ ถ้าไม่ยุบไปหมดเนาะเนี่ย โอ้โห ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่เป็นต้น ใบแมงลัก นี่ ใบแมงลัก ใบแมงลักขึ้นเยอะมากเพราะว่า เมล็ดพันธุ์เขาสมบูรณ์นะเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์เพราะว่าพี่สิริก็ เอาเมล็ดพันธุ์มาโรยโรยโรยเนาะเขาก็ขึ้นเยอะเลยนี่เห็นไหม ใบแมงลักต้นอันนี้น่าจะได้ประมาณ เดือนหนึ่งเนี่ย30 วัน ต้นกล้าแมงลักเนาะ30 วันเนี่ย ที่โรยลงไป นะ ต้นผักปังก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะเพื่อนใบเริ่มเขียวแล้วนะจ๊ะเนี่ยใบไม่เหลืองแล้ว ใบเขียวแล้วนะ ใบเขียวแล้วก็แสดงว่าอาการดีขึ้นแล้วนะจ๊ะ เนี่ย นี่ วันนี้วันก่อนพี่สิริเอากิ่งมาปักชำไว้ ดูกระชายพี่สิริ กระชาย นี่ เป็นป่าเป็นดงแล้วนะ เนี่ย วันก่อนพี่สิริเอาหัวฝังเอาไว้เนาะ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูที่ บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าหัวกระชายเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู นี่ เพื่อนๆดูสิ กระชาย อันนี้โดนฝนเนาะเพื่อนเนาะนี่ หัวกระชายเป็นแบบนี้นะหัวกระชายนะเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็โดนฝนดิน โดนฝนดินก็เลยไหลออกเนาะ พี่สีต้องเอาดินกบขึ้นไป ต้องเอาดินมา กบเนาะเพราะไม่งั้นมันก็หัวมันก็โผล่หัวจะไม่ใหญ่ถ้าหัวโผล่หัวมันจะไม่ใหญ่ เนี่ย เนาะ ก็ ให้พาเพื่อนมาดู หัวกระชาย นะ อันนี้เดี๋ยว ต้องเอาดินถมไว้อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะ ถ้าหัวมันโผล่ขึ้นมามันจะ เง่ามันก็จะยุบไปเลยนะเพื่อนนะ กระชายนี่กินดีมีประโยชน์นั้นเพื่อนนะ พาเพื่อนมาดูนะบางคนก็ ยังไม่รู้จักว่า หัวกระชายในหน้าตาเป็นแบบไหนนั่นเพื่อน นี่ เดี๋ยวพี่สิริจะ อันนี้ ยังเป็นเง่าอยู่นะเนี่ย เป็นเง่าของกระชายอยู่ นะ ก็ฝังไป วิธีปลูกเขาก็ไม่ได้ยากนะกระชาย นะเพื่อน เอาเง่าเอาหัวมาฝังไว้มันก็จะโตขึ้นมาแบบนี้นะนี่ โตขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้ นี่ใบก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้นกระชาย เป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ นะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือหัวของเขา อันนี้หัวมันยังไม่ใหญ่เนาะ หัวมันยังเล็กอยู่ นะ ผ่านเพื่อนมาอัปเดตดู บางคนไม่รู้จักว่า เป็นยังไงหัวกระชายเนาะ เนี่ย กระชายกินดีมีประโยชน์นะคะ ก็เอาไปทำ ปรุง กับเครื่องแกงเนาะ เครื่องแกงได้ นะ ก็ โอ้โห เพื่อนดู อันนี้น้องหอย ชุมนุมน้องหอยเจดี นะ ไม่รู้ว่าจะลงไปกิน กระชายด้วยหรือเปล่า นะมาชุมนุมกันอยู่ ในกระถางบอน เพราะว่า มันชื้นนะ ประโยชน์ของสรรพคุณกระชายเนี่ย มี สรรพคุณเยอะนะสรรพคุณเยอะ นะกระชาย เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ กระชายขิงข่า นะ ขมิ้นนะ เป็นพืชสมุนไพรที่ คนไทยมีติดไว้ทุกครัวเรือนนะคะ แล้วก็ กินดีมีประโยชน์นะ ใช้ปรุงเป็น เครื่องแกงเนาะ ปรุงทำเครื่องแกงปรุงอาหารนะคะ หรือจะไปทำเป็น ตอนนี้ก็มีเอาไปทำเป็น เม็ดแคปซูลแล้วนะ กระชาย ไปทำเป็นเม็ดแคปซูลนะ นี่ก็พามา ปลูกกระชายนะคะ นี่ ก็ ใครที่มีพื้นที่นะ ปลูกง่ายอยู่นะกระชายเนาะไม่ ได้ยากเอาใช้หัวนะใช้หัวและเง่าของกระชาย นะ หัวเราก็เอาไปทานนะ เง่าเราก็เอาไปขยายต่อเนาะ เนี่ย ก็เดี๋ยวพี่สิจะให้เพื่อนดู อันนี้บางคน ที่ยังไม่รู้อันไหนเรียกว่าเง่าว่าหัวเนาะ อันนี้เป็นอีก เง่าหนึ่งเนาะ จะเอามาแชร์ให้เพื่อนดู นะ นี่ ส่วนนี้ อันนี้คือหัวของกระชาย เนี่ย อันนี้เป็นหัวของกระชายมือดำแล้ว เนี่ยเป็นหัว สีของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย และส่วนที่เป็นเง่าก็คือตรงนี้นะ เนี่ยเป็นเง่า นะส่วนนี้เราก็เอาไป เนี่ย เราทานส่วนนี้นั่นเพื่อนนี่ก็หักออก นี่ หักออกเราก็เอา ส่วนที่เราจะเอาไปปลูกเนาะ อันนี้ก็ทำแบบ เรียวๆให้เพื่อนเห็นเนาะ ว่าเราจะปลูกยังไง อ่ะ เราเอาส่วนนี้ลงไปปลูกอีกทีหนึ่งนี่มือดำหมดละ นี่ส่วนนี้ก็ไปปลูกได้เนี่ย ปลูกได้เพราะมันยัง มีช่วงปลายแบบนี้เอามีรากเงี้ยไปจิ้มลงไปมันก็เกิดแล้วนะเพื่อนเนี่ย พี่สีก็จะจิ้มให้ดู เนี่ย จิ้มลงไปเลย แล้วก็ดินกบ นะ ดินกบไว้ ส่วนที่เป็น เง่าอย่างนี้เราก็ฝังไปตรงไหนก็ได้นะเพื่อนเนาะ เนี่ย ฝังไปตรงนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาใส่น้ำไปเดี๋ยวเขาก็งอกออกมานะ ก็มาพูดถึงกระชาย นะ ส่วนนี้เราก็เอาไปทาน นะ เอาไป ทำเครื่องแกงได้ นะแล้วก็ ทานเป็น ตอนนี้ก็ใช้เอาไปผลิตเป็น สมุนไพร นะเพื่อบำรุงร่างกายนะคะเพื่อนๆนี่สรรพคุณของกระชายนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องกระชายนะแล้วก็ พืชพันธุ์ที่ หลังจากที่ฝนหยุดตกเนาะ ฝนหยุดตก นี่ กระชาย นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่สีก็ต้องเอาไปทานนะ ทาน เห็นไหมคะ หัวที่เขางอกเกิดออกมา เนี่ย ต้นก็จะเป็นแบบนี้กระชาย นะ ช่วงหน้าฤดูฝนเนี่ยเราก็จะเห็นต้นเขานะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย ต้นแบบนี้เขาจะยุบลงไปนะ ยุบเลยนะยุบแห้งลงไปเลยเราก็ ต้องจำไว้ว่าเราปลูกไว้ตรงไหนเนาะเราถึงจะไปหาเจอ นะเราขุดลงไป ต้นเนี่ยเขาจะยุบลงไปหมดเลยนะช่วงหน้าร้อนยุบลงไปแล้วก็มันก็จะเหลือแต่ดินนะ พอฝนตกเขาก็จะงอกเกิดมาใหม่แบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วขุดถ้าช่วงหน้าแล้งเราขุดลงไปเราจะเจอหัวเขาแบบนี้ นี่เราใช้ทานแบบนี้ใช้ทาน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่อง กระชาย แล้วก็ ผักชีเนาะ วันนี้ก็มาแบบคลิปง่ายๆนะหลังฝนตก พี่สิริก็มาอัปเดต นะผักชี โอ้ได้ พี่สิริได้ต้นกล้าผักชีเยอะมากนะเพื่อนนะ จากที่พี่สิริเก็บ ดอกช่อดอกเนาะช่อดอกแบบนี้เนาะ เก็บไว้ในช่วงตอนที่มันร้อนเนาะ แล้วก็โรยโรยลงไปพอฝนตก ปรากฏว่าต้นกล้าผักชีพี่สิริ เกิดขึ้นเยอะมากนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่า ไอ้ที่เกิดอยู่เนี่ยเขาจะรอดได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ นะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่สิริจะมาอัปเดต ต้นกล้าผักชีให้เพื่อนดูเนาะเนี่ย อันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณเป็น10ต้นนะถ้าเขา รอดหมดเนาะเนี่ย ต้นกล้าผักชีเพื่อน โอ้ย นี่ เต็มเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้ อะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านั้นเพื่อน ต้นกล้าใบแมงลักพี่สิริ30 วัน 1 เดือนโตแล้วจ้ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ